นักวิชาการบอกนะครับว่าการคุกคามสื่อไทยนั้นกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้แสดงท่าทีคุ้มครองสื่ออย่างจริงจัง ขณะที่ที่ปรึกษา Human Rights Watch ประจำประเทศไทย เรียกร้องให้ประชาชนออกมาประณามการคุกคามสื่อ เพราะเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ รองศาสตราจารย์ประวิน ชัชวาลพงษ์พันธ์ อาจารย์มหาวิทยาลัยเกียวโตประเทศญี่ปุ่นชี้ว่าสื่อมวลชนในประเทศไทยทุกวันนี้มีปัญหามาก เพราะสื่อบางสำนักเลือกข้างอย่างชัดเจน ขณะที่บางสื่อไม่สามารถรายงานข่าวได้ตามความเป็นจริง จึงต้องเซ็นเซอร์ตนเองเพื่อป้องกันการข่มขู่คุกคาม สิ่งที่น่าเศร้าไปมากกว่านั้นก็คือกรณีที่นายนิก นอสติช ผู้สื่อข่าวชาวเยอรมัน ถูกการ์ดกปปส.พยายามลากตัวเข้าไปพบพระพุทธอิสระแกนนำกปปส.ที่เวทีแจ้งวัฒนะ ระหว่างเดินทางไปทำข่าวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ แต่สุดท้ายสามารถช่วยเหลือไว้ได้ทัน การรายงานที่ผ่านมารองศาสตราจารย์ประวินพบว่านายนิกไม่ใช่สื่อเลือกข้าง ส่วนการกระทำของกปปส.เป็นการคุกคามสื่ออย่างร้ายแรง แต่องค์การสื่อด้านสื่อมวลชนในประเทศไทย และคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ไม่มีการออกแถลงการณ์ประณามการกระทำเช่นนี้ทำให้การคุกคามถือเป็นเรื่องปกติในสังคมไทย
กลับไปสู่เรื่องเกี่ยวกับการคุกคามสื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรื่องเรื่องน่าเศร้าอย่างมากนะครับเรื่องน่าเศร้าที่ว่าแม้แต่ กลุ่มองค์กรที่มีความเกี่ยวข้องกับสื่อมวลชนสื่อสื่อมวลชนโดยตรงเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เลือกข้างไปแล้วแล้วก็เข้ามาเล่นการเมืองเนี่ยไม่ได้ออกมาแสดงจุดยืนเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับออกมาประท้วง ว่าสิ่งที่กปปส.ทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันทำไม่ได้นะครับต้องมีการออกมาประท้วงอย่างรุนแรงออกแถลงการเราแทบไม่ได้ยินอะไรเลยที่น่าเศร้าไปกว่านั้นนะครับนอกเหนือไปจากไอ้องค์กรสื่อมวลชนต่างๆแล้วเนี่ย คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับซึ่งนำโดยนางอมรานะครับไม่ได้ออกมาพูดอะไรทั้งสิ้นนะครับซึ่งผมผมผมรับไม่ได้จริงๆนะครับคุณเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวเกี่ยวโดยตรงนะครับการคุกคามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณจะเป็นสื่อมวลชนหรือไม่เนี่ยมันเป็นการสร้างผลกระทบต่อสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานแต่ว่าองค์กรสิทธิมนุษยชนเนี่ยของไทยเนี่ยไม่ทำงานกินภาษีประชาชนนะครับนั่งทำหน้าสวยๆเป็นวันๆหนึ่งเนี่ยผมผมรับไม่ได้จริงๆแล้วก็เนี่ยนึงเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามันเลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันสถานการณ์มันบานปลายอ่ะมันไม่นอกจากมันไม่รับการแก้ไขแล้วเนี่ยมันทำให้การคุกคามสื่อเนี่ยกลายเป็นเรื่องปกติในสังคม ว่าเป็นเรื่องที่รับได้
ด้านที่ปรึกษา Human Rights Watch ประจำประเทศไทยกล่าวว่าการปิดล้อมสถานีโทรทัศน์ของกปปส.ในวันนี้เป็นการคุกคามและแทรกแซงสื่ออย่างชัดเจน เพราะกดดันให้สื่อเลือกข้าง และนำเสนอข้อมูลของกปปส.แต่เพียงฝ่ายเดียว ซึ่งถือว่าเป็นการคุกคามสื่อมวลชน เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ เพราะจะทำให้ประชาชนไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างรอบด้าน ถือเป็นการคุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชน
จรรยาบรรณสื่อคือนำเสนอสื่อจากรอบด้านให้ได้มากที่สุดนะครับประเด็นใดประเด็นหนึ่งถ้าหากมีแหล่งข่าวหลายแหล่งข่าวก็ต้องเข้าถึงแหล่งข่าวให้ได้มากที่สุดนั่นคือสิ่งที่สื่อควรจะกระทำนะครับในวันหนึ่งในประเด็นข่าวหนึ่งเนี่ยอาจจะมีแหล่งข่าวไม่เท่ากันบางเรื่องอาจจะมีแค่แหล่งข่าวเดียวแต่บางเรื่องเนี่ยโดยเฉพาะกรณีความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยมีมากกว่าสองแหล่งข่าวแน่ๆมีมากกว่าสองมุมแน่ๆซึ่งสื่อก็มีหน้าที่ในการที่จะทำให้สังคมเนี่ยนะครับได้รับข้อมูลอย่างรอบข้างมากที่สุดรอบด้านที่สุดเพื่อที่ประชาชนแต่ละคนเนี่ยเราต้องเชื่อมั่นว่าคนนั้นไม่โง่คนไม่ใช่ควายสามารถมีการตัดสินใจเลือกในการรับฟังและมีวินิจฉัยข้อมูลได้ตัวตัวเขาเองเราจึงต้องให้ข้อมูลกับคนเนี่ยรอบด้านมากที่สุดแต่ตอนนี้เนี่ยเขาถือดีว่าวิเศษมาจากไหนในการที่บอกว่าคนเนี่ย คิดเองไม่ได้หรอกต้องคัดกรองข้อมูลมาให้เป็นข้อมูลด้านเดียวนี่ก็สะท้อนแล้วว่าไม่ใช่แนวคิดประชาธิปไตยนี่ก็สะท้อนแล้วว่าเป็นแนวคิดที่เห็นคนไม่เท่ากันเห็นคนบางกลุ่มฉลาดกว่าวิเศษกว่าคนกลุ่มอื่นๆที่เหลือของประเทศนะครับเห็นว่าสิทธิเสรีภาพไม่ใช่สิ่งจำเป็นนี่จึงเป็นแนวคิดที่น่ากังวลอย่างมากครับ
นายสุนัยระบุอีกว่าเห็นใจผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง เพราะบางส่วนต้องยอมละเลยจรรยาบรรณเพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สินของบุคลากร ซึ่งสถานการณ์แบบนี้ควรประณามกลุ่มมวลชนที่มากดดันสื่อมากกว่า ส่วนแถลงการขององค์กรสื่อทั้งสองแห่งที่ออกมาในช่วงเย็นวันนี้ ถือว่ามีความชัดเจนและตรงประเด็นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา พร้อมวิงวอนให้สังคม สร้างบรรทัดฐานใหม่ว่าสื่อมวลชนไม่สมควรถูกคุกคาม แทรกแซง หรือทำร้าย เพราะเสรีภาพสื่อคือดัชนีชี้วัดความเป็นประชาธิปไตยในประเทศนั้นๆ